โอเคครับ ก็เป็นอีกครั้งกับการทำอาหารกับโกวิทครับ โอเค วันนี้จะเป็นเนื้อวากิวครับ ความหนาของเนื้ออยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ ความสุกวันนี้จะเป็นแบบ WellDone โอเคครับ อุปกรณ์ก็คือเนื้อวากิวหนึ่งชิ้นที่แพ็คสุญญากาศมาอย่างดี แล้วก็เราจะใส่แค่เกลือกับพริกไทย เพื่อให้รสชาติของเนื้อดีที่สุด โอเคครับ ขั้นตอนการเตรียมเนื้อก็มีความสำคัญระดับหนึ่งเลยนะครับ เราเอาเนื้อมาไว้ที่อุณหภูมิปกติก่อนนะครับ อุณหภูมิปกติคืออุณหภูมิห้องประมาณสัก ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศา ทำอ่าถ้าใช่สีวันนี้ก็ สามสิบ องศานะ ทิ้งเอาไว้ให้เนื้อเซ็ตตัว ทำไมเป็นอย่างนี้ครับ เอนไซม์เนื้อเองจะทำให้เนื้อมีความนุ่มขึ้น มันจะเริ่มย่อยเนื้อนะครับ ให้มีความนุ่มและอร่อยขึ้น จะเห็นว่าเนื้อจะมีไขมันแทรก เนื้อเนี่ยมันจะมีหลายเกรดนะครับ เนื้อที่มีไขมันแทรกสูงๆจะเป็น เอ ห้า อันนี้จะราวๆ เอ สี่ ถึง เอ สาม ครับ เป็นเนื้อวัวขุน โอเคครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ การปรุงรสเนื้อเราใช้เกลือฮิมายันนะครับ ตอนนี้ใกล้หมดแล้ว ไม่ใช่เยอะครับ จะเห็นว่าเราโรยๆตรงหน้าเฉยๆ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามซุปเปอร์ทั่วไป อันนี้ผมใช้มือข้างหนึ่งโรย ข้างหนึ่งถ่ายวิดีโอไว้โรยมากก็เค็ม โรยน้อยก็ไม่อร่อย แล้วก็โรยด้วยพริกไทยต่อนะครับ ขออนุญาตนิดนึง พักไว้ก่อน
อันนี้ก็เริ่ม
อ้าวคราวนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ
ต้มผสมผสานนิดหน่อย
ครับ อ่า อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่ง ตัวตะหนีบครับ เห็นว่าเราคลุกเคล้าจนนี่ละ ความหนาอันนี้ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ วันนี้เนื้อจะเป็นเนื้อแบบ อ่า จะทำแบบ WellDone พลิกซะ ดูจะมามือไม่ได้แตะเนื้อเลย โอเคครับ แน่นอนเราจะโรยอีกข้างหนึ่ง ขอ stop ไว้ก่อนเพื่อจะโรยอีกข้าง โอเคครับ หลังจากที่เราโรยครบสองข้างแล้วครับ เตรียมตัวในการที่จะย่างเนื้อแน่นอนครับ กลัวสมัยใหม่ ไม่มีการใช้เตาถ่านอีกแล้ว แต่เราจะใช้เตาย่างที่นะครับมีตะแกรงอย่างนี้ keyword ก็คือเตาตะแกรงต้องร้อน เราจะเปิดเตาทิ้งไว้ประมาณสักอ่าหนึ่งนาทีถึงสองนาที ความร้อน พันหกร้อย จะใช้การย่างด้านละสามนาทีครับ เนื้อที่พักเอาไว้ จะถูกหนีบไปย่างโดยอันนี้นะครับ คล้ายๆทอดปลาก็คือเราจะไม่กลับไปกลับมา ระหว่างทางจะโชว์ให้ดูครับว่าทำยังไงต่อ โอเค หลังจากผ่านไปประมาณนาทีครึ่ง กระทะเราเริ่มร้อนแล้วนะครับ แน่นอนครับเราจะเอาเนื้อลง โดยที่เดี๋ยวดูเคล็ดลับนะครับว่าทำยังไงต่อ โอเค เราจะยินเสียงฉาของเนื้อ ถูกต้องแล้วครับ มัน มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น ปล่อยให้ย่างขึ้นมาสักหนึ่งนาทีก่อน แล้วเราค่อยกดเนื้อนะครับ เราดูความสุกของเนื้อตรงกลางตรงนี้ได้ สุกแบบไหนนะครับ ถ้าสุกแบบ medium well medium medium rare เราใช้เวลาข้างละประมาณหนึ่งนาที สิบห้าวิ ถ้าสุกแบบ well done จะเป็นข้างละประมาณสามนาทีครับ medium well ก็จะประมาณข้างละสองนาที ดูเวลาไว้ ห้าสิบแปด เราลงที่ห้าเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าลบก็เหลือห้าสิบหกเนาะ อยากให้ดูอีกสักหน่อยครับ ถ้ากระทะร้อนจริงนะครับ เนื้อข้างล่างจะเริ่มเปลี่ยนเป็น สีขาวนะครับ โอเค ข้างบน จะเริ่ม มีควันออก เราไม่กดง่ายๆ เพราะว่าเราไม่อยากให้น้ำในเนื้อความฉ่ำมันออกมา โอเคครับ ห้าสิบเจ็ดแล้วเหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีเราจะได้พลิกเนื้อแล้ว สักครู่นะครับ เราจะได้แสดงให้เห็นว่าหลังผ่านไปประมาณสามนาทีจะเป็นอย่างไร อ่า ดูกันให้ชัดๆนะครับ ยังไม่พลิก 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 กลิ่นเนื้อเริ่มหอมออกมาข้างนอก กลิ่นเนื้อเริ่มหอมออกมาข้างนอก เราหาซื้อเนื้อได้จากที่ใดนะครับ อันนี้สั่งเทรนเนอร์บอย เทรนเนอร์สายกิน อ่า วิ่งแล้วก็กินได้ โอเค ตามเวลาที่เราตั้งไว้ ห้าสิบหก เราเริ่มพลิก โอเค จะเห็นว่าสีฉ่ำนะครับ โดยที่ไม่ต้อง อ่า ให้น้ำเนื้อออกมา จะมีความชุ่มและฉ่ำอยู่ข้างใน พลิกแล้วสีเนื้อก็จะเป็นราวๆนี้ อันนี้คือ well done ถ้า medium well เราจะพลิกเร็วกว่านี้แน่นอนครับ เราจะพลิกราวๆสองนาที สองนาทีครึ่ง เห็นว่าการที่ใช้ตะแกรงเนี่ย ความร้อนมันจะทั่วถึง และเนื้อเองมันก็จะสุกถึงข้างในดี เห็นไหมครับ อุณหภูมิตั้งต้นของเนื้อคือราวๆสามสิบ องศา ก็คืออุณหภูมิห้อง สามสิบกว่าองศา เราจะเก็บจานไปด้วยนะครับ ทำไปด้วย หกลบสามเหลือห้าสิบสาม เราจะเนื้อขึ้นเลย อ้าวว้าว กลิ่นเนื้อโชยมานะครับ ลองกดกดดูก่อน เออ consistency หรือว่าความแข็งของเนื้อข้างในสุกแล้วนะครับ เรารออีกสักนิดนึง ลูกค้าเรานะครับ ไม่ชอบเนื้อดิบ นะครับ จริงๆเนื้อดิบก็มีความอร่อยของเนื้อดิบ จะมีความฉ่ำนอก นุ่มใน อย่างไรก็ตามลูกค้าเราวันนี้อาศัยความนุ่มของของเนื้อ เอ สี่ ห้าสิบสี่ แล้วนะครับ ควรจะปิดไฟหรือยัง ควรจะปิดไฟหรือยัง เป็นคำถามที่ตอบได้ยากนะครับ สามนาทีก็คือสามนาที เราจะไม่ทำให้การทดลองเสียไป นะครับ เออ ดูสิ เลือดเริ่มออกมาจากข้างบนแล้วนะครับ อืม โอเค ความร้อน พันหกร้อย อ่า ย่างด้านละสามนาที ว่าผมปิดไฟดีกว่านะครับ เพราะว่าน้ำเริ่มออกมาเยอะเกินไปละ กดกดสักหน่อย ให้สุกถึงข้างใน รู้ได้ยังไงว่าสุกถึงข้างในแน่นอน เพราะว่าน้ำเลือดนะครับในเนื้อเริ่มออกมาถึงข้างนอกละ โอเค อ่า ลูกค้าผู้หิวโหยแล้วคงกำลังรออยู่ โอ้ สีเนื้อเป็นอย่างนี้ ลูกค้าเราน่าจะพอใจ เป็นอย่างยิ่ง ครับ โอเคครับ โอเค หลังจากเอาเนื้อมาวางแล้วก็เตรียมเก็บอุปกรณ์นะครับ เราจะมาดูกันต่อว่าเนื้อเราจะสุกถึงระดับใด ครับ โอเค อ่า เนื้อพร้อมแล้ว อุปกรณ์พร้อมแล้วขาดแต่การกิน ครับ ลูกค้าเราน่าจะชอบ เนื้อเราๆนี้ โอเคครับ อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือจานหั่นเนื้อและมีดนะครับ เราจะเอา อ่า ไปเสิร์ฟก่อน นะครับ พร้อมกับเตรียมเขียงไปอีกทีหนึ่ง ครับผม เนื้อ WellDone มาเสิร์ฟถึงที่แล้วครับ
สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า
โอเค
ยี่สิบ
โอเคครับ ก็วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าด้านละสามนาทีนะครับ เนื้อ WellDone ของเราจะเป็นอย่างไร นะครับ ท่านผู้ชม น่าจะชอบ อ่า การทดลองนี้
อยากกินด้วย อยากกินอ่ะ
นั่นคือลูกค้าเราอีกหนึ่งคน
อยากกิน
คนที่สอง โอเคครับ ด้านละสามนาที เราจะได้เนื้อ WellDone ลักษณะนี้นะครับ โอเค
อยากกินอ่ะ
อ้าว เอาละเราให้ tester เรานะครับ น้องมิมี่ลองชิมดูครับ
ของกินด้วย
เป็นอย่างไร ครับ
เอือก แม่มีมากค่ะ
โอเค เอาน้องมาวินครับ tester เราอีกคนหนึ่ง
โอ้ย
นะครับ นี่คือเขียงหั่นนะครับ
มาชิมหน่อย
น้องอร่อยมาก
โอเค ผู้ tester เราคนสุดท้ายอยากไม่อยากปรากฏตัวนะครับ โอเค เนื่องจากเป็นจรรยาบรรณนะครับ เราจะไม่เปิดเผยตัว tester คนที่สาม อ่า น้องมาวินครับ เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยที่สุดในโลกเลย
โอ
โอ้
ครับผ้ม
อร่อยที่สุดในโลก
โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวป๊าป๊าเก่งจะค่อยๆฉีก
เอาอีก
อ่า เชียน เอ่อ เฉือนเนื้อนี่ให้นะครับ ใส่บนจานสีฟ้านะครับ แล้วก็เราจะดูวิดีโอกันต่อ โอเคครับ นี่คือการหั่นนะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้ อ่าวากิว WellDone นะครับ
อยากกินเนื้อ
เป็นยังไงบ้างครับผม น้องมิมี่
อร่อยมากรีบนี้ก่อนที่มันจะระเบิด
ครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะเตรียมเสิร์ฟให้ tester เรานะครับ ทั้งสามคนนะครับ tester เรากินข้าวแล้ว แต่ tester เรายังอยากกินอีกนะครับ เพราะว่า tester เรา
ใช่
อยู่ในช่วงกำลังโตใช่ไหมครับ โตแบบออกข้างอ่าน้องมิมี่ตอนนี้น้ำหนักตัวเท่าไหร่ครับ
ออกพุงไม่ได้ออก
น้ำหนักตัวเท่าไหร่ครับน้องมิมี่
เฮ้ยอยากกินอีก
สามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ดค่ะ
โอเคครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งน้องมิมี่ครับ ไม่สุภาพครับ น้องมิมี่ต้องใช้ช้อนกลางนะครับ แล้วก็อ่านี่ส่วนตัวนะครับ
ใช่อันนี้ อันนี้
เออ no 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 no
อยากกินบ้างอ่ะ
อ่าช้อนอ่าจอนจานตัวเองช้อนตัวเองครับนี่วันนี้เราก็ใกล้จะจบกับคลิปนี้แล้วนะครับ
มาไหมครับฝากหน่อยครับ
โอเค นะครับ ไม่ต้องกด subscribe ไม่ต้องติดตามครับ เพราะว่านะครับ แล้วจะหิว
เพราะว่ามีผู้ติดตามเยอะแล้ว เพราะว่า
สาธุ
เพราะว่าแบบไม่มีใครติดตามช่องหนูอย่าลืมไปติดตามด้วยนะคะ ช่องมิมี่สตูดิโอค่ะ มีผู้ติดตามตอนนี้แล้วสิบหกคนค่ะ
โอเค เอาต้องเอาจานส่วนตัวมาด้วยครับ ไม่ใช้มือหยิบนะครับ โอเค
หนูกินแค่ชิ้นเดียว
บ๊ายบายทุกคนมิมี่บ๊ายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบาย